สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนนี่ก็ได้ฤกษ์ได้ยามนะคะ ในการที่จะหั่นผมของตัวเอง รู้สึกว่าผมมันเริ่มที่จะไม่มีอาหารไปเลี้ยงผมถึงแล้วนะคะ แล้วก็มันยาวเกินไป มันก็จะดูไม่ได้รูปได้ทรงวันนี้แอนนี่ก็ได้ฤกษ์ตัดผมนะคะ ได้ฤกษ์งามยามดี ในการที่จะหั่นผมตัวเอง คือเป็นคนที่ชอบตัดผมตัวเอง เป็นคนที่ตัดผมเองนะคะ ตัดผมของตัวเองเองอยู่ที่บ้าน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเป็นคนที่มีผมที่เส้นเล็ก และเป็นคนที่มีผมที่เส้นบาง มีผมบาง พูดง่ายๆว่าคือเป็นคนที่ผมบางนะคะ ก็จะชอบที่จะสไลด์แล้วก็หั่นผมของตัวเองด้วยตัวเองนะคะ นี่ ก็จะมีหลายตัวเองหน่อย ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือพอมันเริ่มยาวปุ๊บมันก็จะไม่ได้ทรงนะคะ มันก็คือจะไม่ได้รูปไม่ได้ทรงนะ วันนี้แอนนี่ก็จะมาหั่นหั่นผมแบบ สไตล์สไตล์แบบเราเองนะคะ แบบเราเองก็คือ จะสไลด์นิดหน่อย สไลด์ด้านข้างนะคะ ด้านข้างด้านหน้า เพราะผมเราจะเป็นผมที่หยิกธรรมชาติหยิกหยักโศกนะคะ ผมเส้นเล็กผมบาง แล้วก็มีเส้นผมที่เริ่มจะงอกขาวนะคะ งอกขาวนะคะ ไว้ยาวเกินไปก็จะดูแลยากนะคะ นี่ ก็จะหวีผมแล้วแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งผม ใส่กลางแบ่งครึ่ง เราจะใส่กลางหรือใส่ข้าง ก็ก็ได้นะคะ คือจะง่ายๆ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นคนที่มีผมที่เส้นเล็กมาก สไลด์ก็จะง่ายๆเลยค่ะ สไลด์จาก แค่ด้านหน้าเนาะ อันนี้ก็จะขอใช้อุปกรณ์นะคะ นี่ สไลด์ง่ายๆเลย หวีลงมา เราก็จะจะวางจะวางหวีเราประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วตัด สี่สิบห้า องศา ก็จะดูไม่เป๊ะนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนาะ ค่อยๆเล็มค่อยๆอันนี้ไปค่ะ ผมเส้นเล็กผมหยิก เวลาที่ผมแห้งแล้วก็ เขาก็จะดูเหมือนเข้ารูปเข้าทรงนะคะ ด้านหน้าก็จะเอาให้สั้นหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเวลาที่เราเสยเนาะ ผมพอมันยาวมากๆแล้วอาหารไปเลี้ยงเส้นผมไม่ได้ ไม่ไม่ถึงนะคะ ไม่ทั่วถึง แล้วก็จะตัดสไลด์ลดหลั่นกันไป ผมเราจะยาวไวนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ไม่เสียดายผมอะ่ะ คือ เดี๋ยวเขาก็จะยาวเองอะเนาะ หรือเราจะทำมืออย่างนี้ก็ได้นะคะ สี่สิบห้า องศา แล้วก็ แบบนี้เลย ไม่ซีเรียส ไม่ค่อยซีเรียสกับทรงผมเท่าไหร่นะคะ แต่จะซีเรียสในเรื่องของ จะใส่ใจในเรื่องของเส้นผม สุขภาพของเส้นผม แล้วก็สีผมที่งอกแค่นั้นเองนะคะ สีผมแค่งอกที่งอกแค่นั้นเอง ก็เหมือนจะตัดสไลด์เขาเรียกว่าอะไรอะตัด point เนาะ point เราไม่ตัดแบบตรงนะ เราจะตัดแบบ point นะคะ cutting point มันก็จะดูสไลด์แบบธรรมชาติ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็สามารถถ้าสมมติว่ามันยังไม่ค่อยเข้ารูปเข้าทรงเราก็ค่อยๆหมั่นเล็มไปก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียสไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันเป๊ะเนาะ อ่า ก็วางหวี สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็ cutting point อันนี้จะเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องทรงผมที่ว่ามันจะออกมาเป็นทรงอะไรนะคะ เพราะอย่างที่บอกเราเป็นคนที่มีเส้นผมที่หยิกหยักโศกนะคะ พอยาวมากๆแล้วบวกกับเวลาที่เรามีผมงอกนะคะ มันก็ ดูไม่น่ามองเนาะ นี่ cutting point ก็สไลด์ไป ผมยาวมากอาหารไปเลี้ยงเส้นผมไม่ถึง มันก็จะดูผมสุขภาพไม่ดีเนาะ ตัดผมเองค่ะ เป็นคนชอบ เป็นคนที่ ตัดผมเองมาหลายปีหลายปีแล้วนะคะ การ cutting point นี้ก็คือว่ามันก็จะออกมาดูเป็นแบบผมเราสไลด์นะ อีกอาทิตย์หนึ่งถ้าผมดูไม่เข้ารูปเข้าทรง เราก็สามารถที่จะมา cutting point ค่อยๆเล็ม คือการเล็มผมบ่อยๆ มันก็จะทำให้ผมเรา ขึ้นไวนะคะ ผมเราจะงอกไว ผมเราจะยาวไวอ่ะ เออใช่ ถ้าเราเล็มผมบ่อยๆ ทำให้ผมเราจะยาวไว ก็จะประมาณนี้นะคะ สไลด์ นี่ สไลด์ อาจจะดูไม่เป็นทรงแต่ว่าแล้วก็เออให้มันดูเห็นไหมคะพอพอเราเราปัดขึ้นมาแล้วเนี่ย เออด้านหน้ามันก็จะดูสไลด์เป็นพุ่มให้เรา แต่ด้านข้างนี่ก็ยังดูยังดูยาว ถ้าจะเก็บรายละเอียด ถ้าจะเก็บรายละเอียดนะคะ แต่อันนี้ก็น่าจะ เดี๋ยวจะค่อยๆเล็มดูค่ะ ค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆเนาะ นี่ ประมาณนี้ค่ะ ด้านหน้าเวลาที่เราปัดเราเสยก็เหมือนเขาก็จะดูมีรูปมีทรงหน่อยนึง ก็จะออกเป็นฟาร่านิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ประมาณนี้เลย นี่ถ้าไม่พอใจอีกก็สามารถ สไลด์อีกได้ค่ะ สไลด์อีกได้ เพราะอย่างที่บอกนะคะ ผมเราจะยาวขึ้นทุกวันทุกวันเนาะ ของของเราจะยาว ขึ้นทุกวันทุกวัน เวลาที่เราสไลด์มันก็จะดู เวลาที่เราสไลด์แบบเนี้ยมันก็จะดูผมเรามีมีอะไรอ่ะ มี volume อ่ะ cutting point อย่างนี้ก็คือเป็นการสไลด์ เหมาะสำหรับคนผมบางนะคะ แต่ก็ไม่ต้องไปสไลด์สั้นมาก ให้ดูมีอะไร ให้ดูมี volume อันนี้จะตัดผมเองแบบนี้ตลอดนะคะตัดตัดตัดตลอดจนคนในบ้านก็จะให้ตัดอย่างเช่นน้องสาวกับแม่นะบางทีน้องสาวก็จะมั่นใจให้ตัดแต่แม่ไม่ค่อยมั่นใจให้เราตัดให้เพราะแม่เขากลัว เขาอย่างว่าแหละเนาะ เราไม่ใช่ช่างเขาก็ไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่แต่ที่จะตัดให้บ่อยก็คือน้องสาวนะคะน้องสาวเขาก็จะ มั่นใจให้เราตัดให้เพราะว่าเขาก็ง่ายๆเหมือนกัน เขาก็อะไรง่ายๆการ cutting point นะคะก็คือเหมือนการสไลด์ไปในตัว ผมก็เราแค่ดูแลสุขภาพของมันเนาะหงอกเราก็ค่อยๆหมักสีแบบธรรมชาติเอา นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะก็จะประมาณนี้นี่ออกมาก็จะเป็นสไลด์เป็น layer แต่เป็นสไลด์ยาวนะคะสไลด์ยาวเพราะอันนี้ยังอยากเก็บความยาวไว้อยู่อยากให้มันดูแบบ ข้างหลังนี่ก็อาจจะฝอยนิดนึงแต่วิธีการนะคะถ้าอยากจะตัดด้านหลังด้วยเนาะเดี๋ยวอันนี้จะบอกเนาะ นะคะ ตัดด้านหลัง เราก็แค่เสยผมไปอย่างนี้นะ เสร็จแล้ว อาจจะหวีนะคะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็อาจจะ cutting point เก็บปลายนิดนึง ที่มันเดๆนะเดไม่ได้ไม่ได้ทรงนะคะ นี่ อ่าก็จะประมาณนี้นะคะเขาก็จะเป็น layer จะเป็นสไลด์ยาว นี่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆตัดผมง่ายๆค่ะกับผมง่ายๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแอนนี่เป็นคนที่ผมเส้นเล็กผมเส้นบางเนาะก็จะชอบหั่นผมตัวเองนะคะจะชอบให้มันจะชอบสไลด์เอง โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆ ก็ ค่อยๆเล็มไปค่ะค่อยๆเล็มบำรุงรักษาเส้นผมให้มีสุขภาพดีแล้วก็ไอ้ที่งอกเราก็ค่อยๆปล่อยแล้วก็หมักด้วยวิธีธรรมชาติเดี๋ยวเขาก็จะเป็นสีที่เป็นไฮไลท์เองนะคะโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆ ก็มีอะไรใหม่ๆมีทริคอะไรใหม่ๆแล้วก็จะนำมาเสนอเพื่อนๆอีกนะคะสวัสดีค่ะ